ชนโหนดสิงห์โต 2019 ชื่อว่าลังสาดแสนชัยนะครับเรามา ข้องในเย็ดปลายหน้าจุฬาภรณ์ครับลังสาดแสนชัย ครับท่านผู้ชมครับ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับ วัวก็ไม่พันยอดยืนตรงหน้าวัวพอดี <laughs>
ไม่รถไม่รถไม่รถไม่
ครับนี่คือลังสาดแสนชัยนะครับข้องในเอียดบานปลายหน้า
กับ
อำเภอจุฬาภรณ์อยู่ห่างจากนี้ไปหมากไหมครับ
สักประมาณ4 โลได้
เสียโลครับปกติแล้ววัวตัวนี้ก็คุ้นเคยกับสนามระดับหนึ่ง
กับ
ครับ
ว่างอยู่อย่างนี้ไป
ครับวางที่นี้ซึ่งที่นี้วัวเคยชนมามั่งหรือยัง
ไม่ดีครับ
ไม่เคยชนที่นะครับอายุวัวประมาณ
กับไม่เป็น 7 ปีครับ
7 ปีนะครับถ้ารู้ว่าเป็นวัวไม่กับนาเด่นเป็นวัวไม่เคยผ่านการชนเราวางมาอย่างเรียบร้อยดีครับนะ
กับเรียบร้อยดีครับ
ครับการ วัวไม่นี่ครับการวางก็จะต้องเป็นสีหน้าเจอทื่อของเราเองไม่ใช่ของคนอื่นเพราะเรารู้ในแก่ใจกันวางก็ไม่ดีเราไม่ทิ้งเราชนได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นการวางก็จะต้องมีความสมบูรณ์ 100% ส่วนคู่ชนเราซื้อมามั่งหรือยังว่าผ่านการชนมามั่งหรือยังหรือเป็นวัวไม่เหมือนเราหรือพันไปกับนะ
เราเข้าไปไม่มากับ
ครับอ๋อขายของเคโพดำนะครับหลังของโนตสิงโต
ไปไม่ตาดำ
2019เรือปิกนิกกับ
กับมัน
ขายของเคโพดำนะครับ คู่นี้นะครับมีเสื้อสามาจากขายโคพรชัยนำทรัพย์ด้วยนะครับข้อขอบคุณเจปุกข้อขอบคุณขายโค พรชัยนำทรัพย์นะครับที่หมอบเสื้อมาให้นะครับสำหรับการชนของคู่นี้ ครับก็มั่นใจ
มั่นใจครับ
นะครับมันก็นี่คือเราก็ยืนยันว่าเขามั่นใจเราก็ไม่ต้อนแน่นอน
กลับมาต้นแน่นอน
ครับ ชนวันที่
14
14กับ14เมษายนนะครับก็เชิญท่านผู้ชมมาเป็นกำลังใจมาเป็นแรงใจกันครับส่วนตัวโน้นนี่
เป็นนะ
เพชรนะ
ครับตรง
เรา
มาอยู่เพื่อนครับ
มาอยู่เผือนนะครับมันกับผ่านการจนมาแล้ว
ตามกลางครับ
3 ครั้งนะครับ
ซี่วัดที่นาหลาจุดเจ้าตรงครับ
ที่ครั้งลาทุจนาตีเท่าทงมันไม่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้ก็ดี
ไม่เคยแพ้นะครับนี่ก็วัวดาวหลงตัวนึงที่พามาอยู่เผือน มันกับตัวนู้นกับตัวนี้นี่โดนว่า
ตัวนู้นโดนว่าครับ
เพชรนะโดนว่าเราจะเดินห่างตัวนู้น <laughs> กับตัวนี้ก้าวแขได้ไหมหรือ
เข้าใจได้
ครับแลหน้าตาก็ก่อนก็อยู่รอเราเดี๋ยวหูก็ค่อยฟังอยู่เลยนะครับตั้งเกเราหูก็ค่อยกันดีกว่าเราเล่งไรกัน
กับมัน
เพียงแต่เขาฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาอยากจะรู้เหมือนกันว่าเราเล่งไรมั้ง
กับ
ครับข้อโชคดีนะครับขอบคุณหมาครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กับ ขายของเสียเคนะครับขายเคโพดำ2019นะครับ วัวชื่อว่าโนตสิงโต2019เรือไอปิกนิก ครับ ของขายโคเคโพดำถุงส่งนะครับที่แพมาจาก
บางตาดำ
สนามถามีรัมกับนาเด่นครับแพมาแล้วก็ซื้อมา50,000 บาทแหละจนวัวนี้วัวแหลกของเรานะ
วัวเล็กกับอาจารย์
ครับทิ้งช่วงอันนั้นไม่ระวังที่มันแพ้กับที่เราจนเดี๋ยวนี้
ประมาณนัก4 เดือนครับ
ประมาณ4 เดือนนะครับ
ครับผม
ครับก็ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าวัวแพนี้ไม่ใช่ว่าเราขายราคาทุกๆไปไม่ใช่นะครับวัวแพอย่างขายได้บางตัว 80,000 90,000วัวแพที่ออกทีวีอะไรซึ่งจนดีเลยออกทีวีราคาเขาไม่เกี่ยงก็มีนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงสั้นๆที่ว่ายอดวันนั้นเราใต้ถอด มันจนแพจนดีมากเลย ก็เขาให้ไปในราคาเนื้อแต่ว่ามีตัวซับมาผมบอกอาจารย์ บอกเขากันว่าผมพร้อมที่จะซื้อในราคา80,000 บาท พอผมไปติดต่อก็บอกเขาขายราคาเนื้อไป38,000แล้ว ก็น่าเสียดาย ก็พอออกทีวีจึงเขาเห็นในทีวีเขาบอกเขารักมากเลยเขาชอบนี่มันแปลเพราะว่ามันอาจจะมันเจอตัวแย่กว่าประสบการณ์ดีกว่าดูดีกว่าแต่เขารักที่อยากจะมีวัวตัวนี้เป็นเจ้าของเขาบอกตัวหาผมเลยผมก็แค่บอกเจ้าของบอกถ้าเตือนมาค่ายมีคนสนใจจะซื้อในราคา80,000 บาท แต่ว่าเขาบอกเขาค่ายไปเดี๋ยวค่ายคนเพราะต้องเข้าใจว่าคนที่ซื้อโรงเชือดมันไวที่จะซื้อในราคาต่ำที่สุดแต่จะทำได้ซึ่งทีนี้เจ้าของวัวเขาก็แปรอยู่จีตาลายที่จะเอาตังนี้ไปให้คนเล่นว่านะเขาก็ต้องเอาตังนี้ไปหาเขาก่อน ก็เลยชาไปนึ่งกาวนะครับตอนนั้นนี่เรารู้กันกว้างว่าวัวที่ออกทีวีบางตัวตึงแพ้แล้วก็ราคาอย่างสูงมาก เพราะว่าคนแรกอยู่ที่บ้านเขาก็เป็นเซียนวัวเหมือนกันเขาก็แมวมองอยู่เหมือนกันเขาเห็นแล้วก็อยากได้ ราคาเขาไม่ใจเคียงนี่ครับเขาว่าเขาอยากจัดซื้อไว้ ครับนั่นคือเป็นปัญหา ก็ขอบคุณน้องเที่ยงเทียนบางหมากับข้อโชคดีทั้งสามตัวนะครับ
นะครับ
สามตัวนะครับขาย